ความลึกลับในป่าดงพงไพรไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือว่าปัจจุบันยังแฝงไปด้วยหลายสิ่งหลายอย่างที่ยังหาคำตอบและข้อพิสูจน์ไม่ได้บางคนกระเชื่อบางคนก็ว่างงมงายแล้วแต่ความคิดถ้าว่ายังไม่เคยพบเจอหรือว่าเข้าไปสัมผัสมาด้วยตัวเองแล้วละก็ก็ย่อมมีความคิดที่แปลกแยกกันออกไปเป็นเรื่องธรรมดาตาธรรมแกเป็นพลันที่หากินอยู่ในผืนป่ามาทั้งชีวิตแม้จะมีลูกหลานเต็มบ้าน และหันไปทำมาหากินโดยการทำไร่ทำสวนกันจนหมดแต่แกก็ยังรักที่จะเป็นพลานแบกปืนสะพายย่ยามเข้าป่าอยู่แบบนั้นจนอายุล่วงเขาห้าสิบกว่าก็ยังไม่เคยเจอกับเรื่องลึกลับอะไรแม้แต่อย่างเดียวได้ยินแต่ว่าคนนั้นเจอคนนี้พูดคนโน้นเล่าให้ฟังแต่ก็ไม่เห็นมีใครจะมีหลักฐานให้เชื่อถือได้แม้แต่คนเดียวรวมทั้งเรื่องที่ผู้เท่าผู้แกเล่าให้ฟังต่อๆกันมามากมาย แต่แกก็ไม่เคยจะเชื่ออะไรสักอย่างเพราะไม่เคยเจอมาด้วยตัวเองจนผ่านไปหลายปีก่อนที่ตาทำแกจะเลิอกอาชีพเป็นพลานด้วยคำขอของลูกหลานเพราะเห็นว่าแกแกมากแล้วและนั่นเองก็เป็นสาเหตุที่ทำให้แกต้องเลิอกอาชีพการเป็นพลันไปก่อนกำหนดที่ตั้งใจไว้นั่นก็คือหลังจากที่แกแบกปืนสะพาย,ย่ำเข้าป่าไปเป็นปกติในพื้นป่าใหญ่และขุนเขาสุดลูกหูลูกตา ที่เห็นมาตั้งแต่เล็กจนโตแกก็ยังตื่นเต้นทุกครั้งที่เข้าไปเยียบยำ่ำเพราะเมื่ออยู่ในป่ามักจะเจอกับสิ่งแปลกใหม่ที่ไม่เคยเห็นทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นพืชพันไม้สัตว์ป่าหรือว่า,มาแมลงแปลกๆที่หายากยกเว้นแต่เรื่องลึกลับเหนือธรรมชาติอย่างที่บอกเอาไว้ว่าแกไม่เคยเจอมาก่อนหลายครั้งก็มักจะชอบเข้าป่าลึกเปลี่ยนที่ไม้ไปเรื่อยๆมุ่งหน้าเดินเท้าเข้าไปจนกว่าจะใกล้คำ ถึงจะหาที่มัดห่างขึ้นเป็นที่พักและครั้งนี้แกะกะ็ได้เดินเท้าขามขุนเขาไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นพื้นที่ที่พลานน้อยคนนักจะขามไปถึงเพราะไม่มีความจําเป็นอะไรเนื่องจากว่าในทุกพื้นที่ของผืนป่ามีความอุดมสมบูรณ์กว้างใหญ่ไพศาลพร้อมกับขุนเขาที่ทอดยาวออกไปและหลายลูกติดกันจะมีทั้งพืชพันธุไม้และสัตว์ป่าให้ล่าอยู่มากมายเพียงพออยู่แล้ว อยากจะล่าอะไรก็มีให้ล่าทุกอย่างหรืออาจจะมากกว่าผื้นป่าอื่นๆด้วยซ้ำแม้ว่าจะเกิดและเติบโตจนเป็นพรานที่อยู่ในผื้นป่าแห่งนั้นแต่ตารทำแกเองก็ยังไม่เคยข้ามเขาลูกนั้นมาก่อนแม้แต่ครั้งเดียวเมื่อสํารวจและหาที่เหมาะได้กับปีนป่ายขึ้นไปบนต้นไม้มัดห่างจนเสร็จเรียบร้อยมองสํรวจอยู่ด้านบนนั่งห่างของตนเองยังไม่ทันจะข้าก็เผลอหลับไปแบบไม่รู้สึกตัว ด้วยความอ่อนเพลียอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนมารู้สึกตัวตื่นขึ้นมาตอนที่ตะวันสายโด่งของอีกวันทําให้ตาทมแกตกใจมากเพราะไม่เคยหลับแบบเป็นตายแบบนี้มาก่อนไม่มีสะดุ้งไม่มีแม้แต่รู้สึกตัวอะไรเลยมันผิดปกติและสัญชาตญาณของพลันเป็นอย่างมากเป็นแบบนี้ไม่ดีแน่เพราะอาจจะเกิดอันตรายขึ้นแบบไม่รู้ตัวแม้จะอยู่บนนั่งห้างก็อา,อาจจะกลายเป็นเหยื่อให้กับสัตว์ร้ายได้ โดยเฉพาะกับงูเหลือมเพราะว่าผืนป่ามันหนานแน่นจนแทบจะติดติดกันโดยความอุดมสมบูรณ์ที่มีมากกว่าผืนป่าด้านนอกแต่ก็โชคดีที่ไม่มีอันตรายอะไรเกิดขึ้นแต่กลับรู้สึกว่าแปลกตากับผืนป่าที่เห็นอยู่ด้านบนเพราะว่าก่อนที่จะเผลอหลับไปผืนป่าไม่ได้เป็นอย่างที่แกเห็นต้นไม้แต่และตน้นดูสูงใหญ่และแปลกตาไปมากบางต้นก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรไม่เคยพบเคยเห็นจากที่ไหนมาก่อน แม้ว่าแกจะรู้จักต้นไม้ในป่าทุกชนิดหรือแม้แต่ทุกอย่างที่อยู่ในผืนป่าที่เห็นบางต้นใบมันก็ใหญ่โตหนะพอที่จะเอามาทำเป็นหล่มกันแดดกันฝนได้เลยทีเดียวบางต้นก็มีใบเล็กเลียวยาวเป็นวาห้อยโยงเยียงลงมามีสีสันแปลกตาก็มีมัวแต่เพลิดเพลินอยู่กับสิ่งล่อตาล่อใจไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนจนไม่รู้สึกหิวแต่กลับรู้สึกกระชุมกระชวยมากกว่าเดิม แต่าธรรมแกเข้าใจว่าคงจะเป็นเพราะแกได้หลับนอนมาเป็นเวลายาวนั้นแต่ท่ามกลางบรรยากาศที่น่าลื่นลม้มกับไม่พบเห็นสัตว์ป่าแม้แต่ตัวเดียวแกจึงได้ตัดสินใจที่จะลงจากนั่งห้างเพื่อจะเดินสำรวจไปให้ทั่วหรือไม่ก็หาที่มัดห้างขึ้นใหม่เผื่อว่าจะได้เจอสัตว์ปแปลกๆให้ล่าสะพายปืนและย่ำปีนลงไปเพียงแค่ระยะหน่อยเดียวก็ต้องสะดุ้งโยง เพราะเกือบจะโดนเสือลายพาดกอนขยํำขาเขาให้ต้องรีบปีนไปกลับขึ้นมาที่เดิมโดยความตกใจเป็นพลานมาทั้งชีวิตเจอเสือมากมากแต่ไม่เคยเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ที่เกือบจะกลายเป็นเหยื่อให้กับมันไม่รู้ว่ามันมาแอบซุ่มอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ทั้งที่ก็สํารวจมองดูอย่างดีแล้วและที่น่าตกใจมากไปกว่านั้นก็คือนอกจากหลายสิ่งหลายอย่างที่เห็นแปลกและใหญ่โตมากแล้วไอ้เสือลายพาดกอนตัวนี้ มันก็ใหญ่โตไม่แพ้กันดูจากลำตัวน่าจะยาวกว่าแปดศอกซึ่งผิดธรรมชาติไปมากกับสัตว์ป่าท,ทั่วไปที่เคยเห็นแกก็เลยยกปืนยิงสวนลงไปแต่ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่ามันให้ถึงตายเพียงแค่ต้องการจะให้มันตกใจและหนีๆไปให้พ้นแต่เสียงปืนกบไม่ได้ทำให้มันสะดุ้งสะเทือนแต่อย่างใดก็เลยเล็งยิงเข้าไปที่หัวหมายว่าจะฆ่ามันเสียเลยจะได้ถลกเอาหนังที่ใหญ่โตของมัน กลับไปจะได้ไม่เสียเที่ยวด้วยสับไก่ปืนเสียงดังระเบิดตมกระสุนกระพงลงไปประทะเข้ากลางแสกหน้าของมันดังเพลงไม่เพียงแค่เสียงดังเพลงที่กลางกระบาลของมันมันยังทำท่าทางยืนเฉยเล่นเอาตาทำตกใจสุดขีดจากคนที่ไม่เคยเจอเรื่องอะไรที่เหนือธรรมชาติมาก่อนกลับต้องมาเห็นมาเจอโดยตัวเองเข้าจนได้แต่กระนั้นแล้วก็ยังไม่เชื่อสายตาของตนเอง หลวงเอากระสุนในย่ามยัดใส่ลำกล้องยิงลงไปอีกนัดเสียงดังสนัน่นก็เกิดเสียงดังเพลงอย่างดังขึ้นมาอีกครั้งเหมือนกับครั้งแรกและทำให้มันร้องคำรามขึ้นโดยความโมโหจนแก้วหูแทบแตกเพราะเสียงของมันดังมากทุกอย่างมันผิดธรรมชาติไปหมดทำให้นึกถึงคำพูดของคนเฒ่าคนแก่ที่แกไม่เคยเชื่อมาก่อนในชีวิตของการเป็นพรานนั่นก็คือเรื่องเสือสมิง ที่กระสุนปืนไม่สามารถที่จะยิงมันเข้าได้เมื่อเจอเข้ากับเหตุการณ์แบบนั้นก็ทำให้ตารมแกรู้สึกกลัวขึ้นมาจับใจตนเองก็ไม่ได้มีวิชาอาคมอะไรที่จะสามารถฆ่าเสือสมิงได้มีหวังต้องมาตายอยู่บนนั่งห้างแบบนี้แน่เพราะไปไหนไม่ได้ดูท่าว่าหากมันไม่ได้กินแกเป็นอาหารมันคงจะไม่ไปไหนแน่เพราะในผืนป่าแถบนี้ยังไม่เห็นว่าจะมีสัตว์ป่าให้เป็นเหยื่อมันสักตัวเดียว แต่อีกอย่างที่ยังโชคดีก็คือแกไม่ได้มีความรู้สึกหิวหรือว่ากระหายทั้งข่าวหอ่อเนื้อแห้งและน้ำก็ยังอยู่ครบตั้งแต่เข้าป่ามาเมื่อวานแต่กลัวว่าข้าวจะบูดเน่าเสียก่อนก็เลยรีบกินเข้าไปจนหมดส่วนน้ำยังเก็บเอาไว้ในยามที่กระหายเพราะมันยังไม่รู้สึกอะไรกินเสร็จค่อยคิดหาทางออกเอาตัวรอดทีหลังแต่สุดท้ายก็คิดหาทางออกไม่เจอจนเริ่มรู้สึกท้อแท้ และปลงในชีวิตเพราะคิดว่าคงจะต้องมาตายอยู่ในป่าเป็นแน่เพราะความดือรั้นไม่เคยเชื่อเรื่องที่ปู่ย่าตายายเคยบอกหากว่าสนใจที่จะเรียนรู้เรื่องวิชาอาคมจากพ่อหรือปู่ของแกมาบ้างที่ก็เคยเป็นพลานลุ่นเก่าเรื่องอาคมมาบ้างไม่มากก็น้อยก็คงจะไม่ต้องอยู่ในสถานการณ์แบบนี้คิดได้แค่นั้นก็นึกลำลาลูกหลานอยู่ในใจเพราะคิดว่าตนเองคงจะต้องตายอยู่บนนั่งห้างนี้แน่ สิ้นเสียงร้องคำรามอันแสบแก้วหูของไอ้ลายพาดกอนนั่นมันก็เดินวนไปวนมาไม่ยอมหนีไปไหนสุดท้ายก็นอนหมอบปลอเยื่ออยู่ใต้ต้นไม้นั่นเองแต่ทำแก่สิ้นหวังที่จะรอดออกไปจากป่านี้ได้ทำได้แค่อยู่นิ่งๆแทบจะไม่ต้องเคลื่อนไหวให้เปลืองพลังงานเพื่อจะได้มีเวลาอยู่ได้นานมากขึ้นเสือมันอาจจะรอไม่ไหวจนหนีไปก่อนก็ได้จนเมื่อเย็นย่ำมืดค่ำผ่านไป แต่ทำแกกับเลอหลับไปแบบไม่รู้สึกตัวเช่นเคยมาสะดุ้งตื่นเอาก็ตอนที่มีเสียงร้องเรียกว่าพ่อจ๋าพ่อจ๋าอ,อยู่ทางด้านล่างพอมองลงไปใต้ต้นไม้กับเห็นร่างของหญิงสาวไม่รู้ว่ามาจากไหนเงน้มองขึ้นมาร้องเรียกแกว่าพ่อจ๋าพ่อลงมาได้แล้วเจ้าพ่อเสือมันไปแล้วพ่อรีบลงมาเถอะจะได้รีบออกไปจากป่านี้ นั่นมันยิ่งทำให้ตาธรรมแกตกใจมากกว่าเกา่าเอาแล้วไหมล่ะที่เคยได้ยินมาว่าเสือสมิงมันสามารถจะแปลงเป็นคนได้เป็นแบบนี้นี่เองแกนี่เงียบไม่ยอมพูดยอมตอบอะไรด้วยจนหญิงสาวร้องอ่อนวอนอยู่พักใหญ่ว่าให้รีบลงไปก่อนที่เสือมันจะย้อนกลับมาแกก็ยังเฉยเพราะคิดว่าลงไปหญิงสาวนั่นแหละจะกลายเป็นเสือซะเองจนมีเสียงร้องถามขึ้นมาว่าพ่อจ๋า พ่อจำฉันไม่ได้หรือจ๊ะฉันเป็นลูกของพ่อกับแม่ที่คลอดออกมาแล้วก็ตายพ่อเตรียมตั้งชื่อให้ฉันว่าจันแก้วไงล่ะคำที่หญิงสาวพูดทำอัตรธรรมแกขนลุกสู่นึกขึ้นได้ว่าลูกคนแรกตอนที่แกได้กับเมียใหม่ๆคลอดออกมาแล้วก็ตายและแกะเตรียมตั้งชื่อเอาไว้ว่าจันแก้วจริงๆเรื่องนี้ไม่มีใครรู้แม้แต่ลูกๆคนอื่นๆของแกเอง แต่ก็ยังแปลกใจว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่และสามารถเติบโตจะเป็นสาวได้ไม่ต่างอะไรกับคนธรรมดาที่นี่มันที่ไหนและอีกหลายคำถามที่หญิงสาวคงจะตอบไม่ไหวได้แต่เล่งให้ตาทมแกลงมาสะก่อนจะได้เล่าให้ฟังระหว่างทางแต่เพื่อให้แน่ใจเพราะแกคิดว่าคงไม่มีทางรอดแน่หากจะอยู่แบบนี้ต่อไปแกก็เลยถามว่าหากเป็นลูกสาวชั้นจริงต้องรู้ว่ามีปานอยู่ที่ไหนหญิงสาวก็ตอบว่า มีปานสีแดงอยู่ที่หัวไหล่ด้านขวาพร้อมกับถลกแขนเสื้อให้ดูแต่ทำถึงได้เชื่อสนิทใจรีบสะพายปืนและย่ามปีนป่ายลงมาอย่างรวดเร็วหญิงสาวเดินนำพาธรรมออกไปและเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังว่าผืนป่าที่แกเข้ามานี่มันไม่ใช่มิติของมนุษย์แกหลงเข้ามาตอนที่เผลอหลับไปพอตื่นก็หลุดเข้ามาจะด้วยสาเหตุใดนั้นหญิงสาวไม่สามารถที่จะตอบได้ แต่ม,มันมักจะเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำหรือเรียกอีกอย่างว่าเมืองบังบทนั่นแหละยังไม่ทันที่จะพ้นออกมาจากป่าบางบทได้จูๆ่ๆไอล้ลายตัวใหญ่มันก็โผล่พรวดออกมาขวางทางเอาไว้ทำให้ตาทมแกตกใจมากแต่หญิงสาวบอกให้แกเดินตามไปเฉยๆไม่ต้องไปสนใจมันแกเดินตามไปด้วยอาการหวาดกลัวสุดขีดไอล้ลายเสือสมิงไม่ยอมละมันพุ่งกระโจนเข้าใส่ทันทีเช่นกัน จนหญิงสาวกระฉากล่างของแกเวี่ยงออกไปจนพ้นออกจากมิติป่าบาังบทไปในที่สุดแต่แกก็ยังมองเห็นในอีกมิติที่ลูกสาวกําลังถูกไอไลา์ากอนเสือสมิงขยำอยู่ต่อหน้าต่อตาไม่รู้ว่าจะช่วยหญิงที่เป็นลูกสาวได้อย่างไรแต่แล้วร่างของลูกสาวที่ถูกไอไลายเสือสมิงขยำตายก็กลับฟื้นขึ้นมาใหม่อีกล่างส่วนล่างที่ถูกขยำตายก็หายวับไป ครั้งแล้วครั้งเล่าอยู่แบบนั้นไม่มีทีท่าว่าจะจบสิน้นจนในที่สุดเสือสมิงตนนั้นมันเหนื่อยลา้าหมดเกลียวแรงไปเองก่อนที่มันจะเดินจากไปดื้อดูท่าทางแล้วมันคงจะเจอเรื่องแบบนั้นมาจนชินเพราะทำอะไรหญิงสาวไม่ได้แต่ก็ได้แต่ร้องคำรามลั่นเดินจนลับตาหายไปในที่สุดก่อนที่หญิงสาวจะโบกมือล่ำลาส่งเสียงสัญญาณว่าคงต้องจากกันไปแล้วชั่วนิรันดร ภาพนั้นก็ตัดวับไปต่อหน้าต่อตาของตตธรรมยังไม่ทันที่ตตธรรมแกจะเอ่ยคำล่ำลาลูกสาวโดยซ้ำรีบเดินเท้าออกจากป่ามาจนถึงเขตหมู่บ้านชาวบ้านที่เห็นต่างกระพากันตกใจที่แกปรากฏตัวขึ้นซึ่งตัวแกเองก็ไม่รู้ตัวว่าตัวแกได้หายไปเป็นปีแล้วหลังจากที่เข้าป่าไปก่อนที่จะกลับมาในสภาพเดิมแบบนี้แต่ลูกเมียก็ดีใจที่แกรอดกลับมาได้ โดยที่ไม่อยากจะถามถ่ายอะไรมากแกเองก็ยิ่งไม่อยากจะเล่าอะไรให้ใครฟังเพราะต่างก็รู้กันดีว่าแต่ทำแกไม่เคยเชื่อเรื่องราวลึกลับใดๆทั้งสิน้นตอนนี้คงจะมีแต่แกเพียงคนเดียวเท่านั้นที่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรหรือเกิดอะไรขึ้นกับตัวแกเอง